แกะรอยธรรมกาย จากพุทธวจนะสู่มหาปัญญา ตอนที่ 9 บทสรุป แต่งเติมหรือเปิดเผย และหัวใจร่วม เจริญพร ญาติโยมผู้มีปัญญาเป็นเครื่องสังเคราะห์ธรรม เพื่อหาแก่นสาร ตลอดการสนทนาของเรา เราได้เห็นภาพที่ชัดเจนว่า ความแตกต่างในการตีความคำว่า ธรรมกายนั้น เกิดขึ้นจากจุดยืนหรือมาตรวัดที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง มุมมองที่หนึ่งเถรวาท การแต่งเติม หากเรายึดถือพระไตรปิฎกบาลีเป็นมาตรวัดสูงสุด เป็นพุทธวจนะหนึ่งเดียวที่เที่ยงตรงที่สุด เราก็ย่อมต้องสรุปว่า แนวคิดเรื่องตรีกายและธรรมกายในแบบมหายานนั้น คือการแต่งเติมหรือ additive คือการนำเอาแนวคิดเชิงปรัชญาที่ซับซ้อน ซึ่งไม่มีปรากฏในคัมภีร์ดั้งเดิม เข้ามาเพิ่มหรือเสริมเข้าไปในคำสอน แม้อาจจะมีเจตนาที่ดี แต่ก็ได้สร้างความคลาดเคลื่อนไปจากความหมายดั้งเดิมที่เรียบง่ายและเป็นนามธรรม มุมมองที่สอง มหายาน การเปิดเผย หากเรายอมรับในหลักอุบายโกศลและศรัทธาว่า พระสูตรมหายานก็คือพุทธวจนะในอีกระดับหนึ่ง เราก็ย่อมจะสรุปว่า แนวคิดเรื่องตรีกายนั้น คือการเปิดเผยหรือ unveiling คือการขุดค้นและคลี่คลายความหมายที่ซ่อนเร้นอยู่ในคำสอนดั้งเดิมให้ปรากฏออกมาอย่างเต็มศักยภาพ เปรียบดังการที่นักพฤกษศาสตร์ได้นำเมล็ดพันธุ์มาเพาะปลูก จนเผยให้เห็นถึงต้นไม้ที่สมบูรณ์ ซึ่งทั้งหมดนี้ล้วนมีกำเนิดมาจากเมล็ดพันธุ์เดียวกัน โยมทั้งหลาย การจะตัดสินว่ามุมมองใดถูกหรือผิดนั้น ย่อมขึ้นอยู่กับศรัทธาของแต่ละบุคคลว่า ท่านจะเลือกใช้มาตรวัดใดเป็นเครื่องตัดสิน แต่ท่ามกลางความแตกต่างในวิธีการอธิบายที่ดูเหมือนจะห่างไกลกันนี้ อาตมาภาพใคร่ขอชี้ให้เห็นถึงหัวใจร่วมอันเป็นหนึ่งเดียวกัน ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญยิ่งกว่า หัวใจร่วมนั้นคืออะไร นั่นคือ ไม่ว่าจะเป็นธรรมกายในความหมายใดก็ตาม ทั้งสองนิกายล้วนใช้แนวคิดนี้เพื่อชี้ไปยังสัจธรรมเดียวกันว่า คุณธรรมและปัญญาภายใน คือสิ่งที่ประเสริฐสูงสุด และเป็นแก่นสารที่แท้จริง เหนือกว่ารูปกายภายนอกอันเป็นสิ่งไม่เที่ยง เถรวาทสอนว่า กายที่แท้จริงของพระพุทธเจ้า คือพระธรรม มิใช่พระรูปกาย ผู้ใดเห็นธรรม ผู้นั้นเห็นเรา นี่คือการยกย่องคุณธรรมว่าสูงส่งกว่ารูปธรรม มหายานสอนว่า กายที่แท้จริงของพระพุทธเจ้า คือธรรมกายอันเป็นอมตะ มิใช่นิรมานกายที่ต้องแตกสลาย นี่ก็คือการยกย่องคุณธรรมและสัจธรรมว่าสูงส่งกว่ารูปธรรมเช่นเดียวกัน ทั้งสองสายทานล้วนพยายามจะนำพาผู้ปฏิบัติ ให้ก้าวข้ามความยึดติดในรูป ไม่ว่าจะเป็นรูปกายของพระศาสดา หรือรูปกายของตนเอง แล้วหันกลับเข้ามาสู่การพัฒนาคุณธรรมภายใน ซึ่งเป็นหนทางเดียวที่จะนำไปสู่การหลุดพ้น มหาบทสรุปสุดท้าย ไม่ว่าธรรมกายจะเป็นนามธรรมที่หมายถึงพระธรรมคำสอน หรือจะเป็นสภาวะปรมัตถ์ที่เป็นหนึ่งเดียวกับสุญญตา เป้าหมายสูงสุดของทุกคำสอนของทุกอุบาย ล้วนเป็นไปเพื่อสิ่งเดียวกัน คือการนำพาสรรพสัตว์ให้ก้าวข้ามกองทุกข์ ให้ละวางอุปาทาน และบรรลุถึงความสงบเย็นแห่งพระนิพพาน เช่นเดียวกัน มหาธรรมบรรยายชุดแกะรอยธรรมกายนี้ ก็ได้ดำเนินมาถึงบทอวสานโดยสมบูรณ์แล้ว เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้ ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร